สวัสดีครับอยู่กับผม ช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้มาดูเครื่อง CNC นะครับทำงานนะครับ พอดีเครื่องพลาสมามันเสียนะครับ ใช้งานหนักนะครับ ก็เลยได้เอาปากกานะครับ ใช้งานแทนนะครับ ไอตัวนี้เป็น CNC DIY นะครับ DIY นะครับสร้างขึ้นมาเองนะครับ ฉบับแบบบ้านๆนะครับไม่ได้อะไรเยอะมากมาย นะครับ แต่ก็ ดีครับช่วยแบ่งงาน ได้เยอะครับ แต่ตอนนี้ <coughs> เครื่องพลาสมามันพังครับ ก็เลยต้องใช้ระบบนี้ไปก่อน ขีดเส้นแล้วก็เดี๋ยวเอาหินเจีย ลูกหมูนะครับตัด เอาลูกหมูตัดเอานะครับเดี๋ยวขีดเส้นนะครับเพราะบางเส้นมันเส้นโค้งนะครับ มันมาร์กยากนะครับมันเขียนยากนะครับ ก็วิ่งไปตามเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม speed ขึ้นไปอีกนะครับ เปลืองหมึกนะครับ เปลืองหมึกปากกา เนาะ ถ้าใช้แก๊สก็มีหัวแก๊สนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหล็กบางนะครับ มันงอครับมันโก่งงอเร็วครับ เหล็กบางแค่1 มิล ก็ตอนแรกเครื่องนี้ทำเล็กๆนะครับเมตรคูณเมตรนะครับ ทีนี้เมตรคูณเมตรมัน ไม่เพียงพอนะครับ ก็คือพื้นที่ใช้งานมัน ไม่พอนะครับ อันนี้ตัดเหล็กได้นะครับ4 คูณ 8 ฟุตนะครับ4 ฟุตคูณ 8 ฟุตนะครับตัดได้ เป็นงาน DIY นะครับ ก็จะ ดูเลอะเทอะหน่อย ก็รางก็เป็น เหล็กฉากนะครับ รางก็เป็นเหล็กฉาก อันนี้เป็น part ของรถไถนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น บังโคลนนะครับ บังโคลนนะครับ บังโคลนรถ แล้วก็บังสายพานนะครับ อันนี้ผมใช้คำสั่งของ พัดมานะครับ ก็เดี๋ยว เสร็จนี่แล้วก็เอาหินเจียตัดนะครับ ตามเส้น โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ